นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม คลิปนี้เรามาดู <coughs> ที่บ้านเนาะ ที่กำลังสร้างกันครับ นานๆ เราจะได้เข้ามาดูสักที เราก็ไม่ได้อยู่ไกลนะครับ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสได้แวะเข้ามาดูนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังที่จะต่อนะครับ เสาชั้น 2 แล้วนะครับ แล้วก็จะทำคานนะ เหล็ก พี่น้องดูเหล็ก เหล็กเส้นใหญ่ๆ เลยครับ ตอนนี้ก็ช่างเตรียมนะครับ ที่จะขึ้นคานด้านบนก็ดัดเหล็กให้มันตรงก่อน เหล็ก เนื่องจากเหล็กมันมาแบบนี้ครับ งอๆ แบบนี้นะ นี่ เขาจะดัดเหล็กให้มันตรงก่อน เพื่อจะได้ยืดขึ้นไปด้านบนให้มันง่ายขึ้นกว่าเก่านะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่จะมาทำ เรียกว่าก็ทำอะไรอะ ทำไม้อะไร คุณตา ตุ๊กตา ทำนั่งร้าน ทำตุ๊กตาที่กั้นชั้น 2 เพื่อที่จะได้เหยียบได้ นี่ครับ เป็นวิธีการที่เราเมื่อก่อนเราเคยดัดเหล็กนะ เมื่อก่อนสมัยที่เราเข้าทำงานก่อสร้างใหม่ๆ นะครับ เราก็เริ่มดัดเหล็กเนี่ย ไม่ใช่เหล็กที่ตัวใหญ่ๆ นะ เป็นเล็กๆ กว่านี้ครับ นี่เราก็ซื้อกาแฟ M100 สปอนเซอร์นะครับ เอาไว้ให้ทางด้านช่างทานกัน เอาไว้ใช้เลย เอาไว้ใช้ แจไว้นู่นแล้ว นี่ครับ มาดูครับ ตอนนี้เป็นงอๆ ฮะ เขาจะต้องพับก่อนนะ นี่ครับ ดันมาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ใช้เหล็กเยอะครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกก็ถือว่าจะง่ายหน่อยกับการทำงานนะ ถ้าวันไหนฝนตก ก็จะลำบากนิดนึงครับ ไม่ว่าจะทำงานอะไรนะฮะ ถ้าฝนตกแล้วก็คือลำบากทุกสถานการณ์แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะงานทุกงานเนี่ยนะ ถ้าเจอฝนนะครับ เพราะว่าการทำงานของเราอยู่ทางโล่งแจ้งนะ ไม่มีหลังคานะครับ นี่ฮะ ดัดเสร็จแล้วก็ ดัดเสร็จแล้วก็ตรงแบบนี้ฮะ นี่ครับ ที่แรกมันก็จะมาโค้งๆ พี่น้องเห็นไหมนะครับ เนี่ยมันเป็นโค้งๆ แบบนี้ เนื่องจากการบรรทุกมาอาจจะได้ง่ายง่ายขึ้นนะครับ ไอ้ฟุกหลบหน่อยวะ เอ้ย ไม่หลบทางเขาอะ เตะมันเลยเนี่ย นั่นน่ะ ไม่หลบทางเขาอะนี่ นี่ครับ ต้อง หนึ่ง สอง สาม ปึ้ง พื้นที่มันแคบนะครับ ก็อาจจะไม่ตีไม่แรงเท่าไหร่นะ ถ้าพื้นที่แบบโล่งๆ นะครับ ก็อาจจะ อ๋อ นี่ อันนี้บล็อกนี้ที่อยู่เอามาก่อชั้นสองหรือว่าก่ออันนี้ เอาก่อข้างล่างเลย อ๋อ เป็น เขาเรียกว่า อิฐเบาเนาะ บล็อกเบา บล็อกอิฐ ปูน โอ้ เบาจริงๆ ครับ นะ นี่ครับ ดัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมพี่น้องครับ จะตรงดิ่งอยู่เหมือนกัน แต่ก็อาจจะไม่ดิ่ง 100% แต่ก็ตรงอยู่นะฮะ เหล็กเส้นหนึ่งนี่ช่างประมาณกี่เมตร 10 เมตรเลย เส้นหนึ่งประมาณ 10 เมตรนะพี่น้องครับ ซึ่ง 10 เมตรนี่มันก็จะยาวสุดพอดีเลยไหม เนี่ย ไอ้คานเสาเรานี่ พอดีไหม พอดีเลย 10 เมตร โอ้ แสดงว่าแกสั่งเหล็กมา เรียกว่าต้องประมาณตรงนี้เลยหรือเปล่า
เหล็กมันมีขนาดนี้
อ๋อ ขนาดนี้เลย อ๋อ เหล็กแต่ละเส้นนะครับ 10 เมตร แต่เราไม่เคยซื้อเหล็กเนาะ เราก็ซื้อแต่แป๊บ พวกแป๊บ 6 เมตรเนาะ เออ ใช่ เราไม่เคยได้ซื้อเหล็กนะครับ เราได้ซื้อแต่แป๊บน้ำหรือว่าแป๊บประปาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันอยู่ที่ 6 เมตรนะ แต่เหล็กนะครับพี่น้องจะอยู่ 10 เมตรนะครับ นี่ครับ ดัดก็เหลือแค่สองเส้นแล้วฮะ เนี่ย ต้องช่วยกันครับผม เพราะว่าเหล็กมันแข็งนะ อ่ะ มาดูวิธีการที่ดัดรอบแรกนะครับ เอามาวางไว้แล้วก็เป็นโค้งๆเนี่ยต้องฟาดลงไปฮะ เนี่ย ฟาดนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ปึ๊บ นี่ แต่พื้นที่มันแคบนะ ถ้าพื้นที่มันโล่งกว่านี้ก็จะฟาดไปแบบ อาจจะแรงกว่านี้ครับ ตอนนี้ก็กลัวสิ่งของต่างๆนะฮะ มันเป็นเหล็กทั้งนั้นเลย ถ้าเราล้มหรือว่าอะไรไปเนี่ย กลัวไปโดนเหล็กโดนอะไรประมาณนี้ นี่ครับ ต้องใช้ตัวดัดช่วยครับ ตรงที่มันงอๆนะครับ ก็จะดัดลงประมาณนี้ ถ้าขึ้นโครงสร้างได้แล้วก็ไม่นานนะครับผม ผมคิดว่านะ ขอให้โครงสร้างมันได้ก่อน ตอนนี้ก็คือชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกต่อเสาชั้นสอง ประมาณเจือนว่าสามชั้นบ่ สามชั้น นี่ชั้นสองครับ เสา แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งอีก สามชั้นก็น่าจะตัวนี้หรือเปล่าครับ นู่นน่ะ น่าจะเท่ากันฮะ นี่กาแฟ M100 มาแล้วเด้อนี่ ทำไมมากินล่ะนี่ นี่ กินก่อน กินก่อน ให้มีน้ำลายก่อน ไม่มีแต่เหล้าตา ไม่มีเหล้าหรอ <laughs> เอ้ย เข้าพรรษาเหรอ นี่ครับ ภาพโดยรวมครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ
ได้เวลา
<laughs> เสร็จแล้วนะครับ การดัดเหล็กตัวใหญ่ครับ เหลือแต่ตัวเล็กๆ ตัวเล็กนี่ สงสัยจะไม่ได้ดัด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ